ลานชาว
นี่หาให้ เอฟ ซี เนี่ย
เออ
ผมคือว่าเว้าม่วนแท้ว่าไปตะพังนะเถอะ
ฮะ
พ่อเฒ่านี่บ่
คือเออคือใจดีแท้ว่าบ่ว่าลูกเข้ยโอ้ย
โอ
เออ
ยังไงผู้นี้เป็นลูกเขย
อยากเป็นลูกเคยได้เนาะเออ
หลานเคยสบายบ่วนปันให้โลด
หลานเคยก็ยังเลยเด้นี่ลูก
ยังมีอยู่บ่หลานสาวลูกสาวน่ะ
นี่มีมันเข้าไปไทยบ่
ไปไทยเบิด
เอาไปทางก็ได้แล้วพ่อเฒ่ามาจอบ
อืม
มาจอบหลานใช้
อ๋อจอบก็จอบบางครั้งบางคราวแหล้วเนาะ
<laughs>
เจ้าก็สิฮู้ ฮู้ดีเนาะอันช่าง
อืม
แต่ว่าเฮานี่เฮาเป็นคนเหตุคนทำแต่เฮาบ่มีสิทธิ์หยังนะ
อืมโดย
เออบ่มีสิทธิ์หลังเทื่อเนาะคำมันมีชี้มือแน่
ดิน
บ่ทางไปเฮ็ดบ่ใหม่โอ้
พอได้ดึงไปนำบ่
อ้อ
อืม
มันมาหีบ่นี่ให้ผู้มาจับอะไรผู้เจ้าว่าสิพอได้นะ
อืม ฝากน้ำพอสร้างให้ได้สิ
เออภาพมันพอทางนั่นแหละ
ใจเขาได้หน่อยเอ้ย
อ่า
ใจเขานะ
เออ
เขาเขามักขึ้นกับใจเขาแล้วเขามักเลยเขาไปเอง
เออ
ใช้ผ้าบ่เห็นครับ
เขาไปเองเรียกคน
อืม
ขึ้นกับใจเขา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ขึ้นกับกำเพราอะไรใจ
ของแซ่บขึ้นกับผู้กินเนาะ อันนี้ก็คือกันและของหมัก
เพิ่นว่าของแซ่บอยู่กับผู้มักของขักอยู่กับผู้กิน
อืม อ่า
เออ
ค่อยแล้วโอ้เมีย
เนี่ยอ่า
นี่ไม่มีเอง
ชมเชย สวยกัน
เอาดอกมันเหรอมักตายคลายเครื่องโรงเรียนอย่างนี้
เออเจ็ดสิบเอ็ดแล้วบ่เจ้าฮะ
อ่ะห้าสี่ลูกก็ลบปุ๊กวะ
เออ
ห้าสี่
โดย
เบิดปีนี่ก็เจ็ดสิบสองแล้ว
เออ
สองพันหกออกมา
อืมอืม อืมพอพอตู้ อะไรบ่สายผ้านี่บ่
อยู่นี่นะ คอยพ่อแม่เข้าตู้นี่นะ
อ่าเจ้าเจ้าเป็นยังกับน้องสายผ้า
เป็นผู้เฒ่า
พอเท้าเนาะเออเฮาบ่ได้ฮู้ได้
บอกแล้วเจ้า
แม่น
ตอนนั้นตอนนั้นเจ้าบอก
เฮาหากมาวังเดือนเฮามานี่นี่วัง
เขาบ่เวียดบ่ต้าหูจักเบิด
ช่วงเฮ็ดเฮือนนี่เฮาหากมาฮะ
เขาบ่เซนบ่เชิญหูจักเบิด
เออ
จักบ่
เออเออเออ
ช่วงหนึ่งนะคอยขึ้นเวียงจันทน์บุญคอยบ่ได้เที่ยวมาหาลาน
อืมอืม เออ ไปทางใดมื้อนี้มาทางใด
มาแต่บ่ค่ำ
บัวคำไปหยังอ่ะนะ
ไปส่งกระไผ่ให้เขา
ขายกะเพราบ่
เขาโทรมาแล้วไปส่ง
เออ อืมอืมอืมกะเพราอะไรกะเพราขีดนี้
เออนี่เนี่ย
เออขายได้อะนะ
สี่อันสิบ
เรียกกับไพ่
สี่อันสิบพันเออเอาให้น้องสายผ้าพร้อม
เนี่ยอายละ เออเอาให้เพิ่นทำไผ่หนึ่งเขา
อืม
อย่าไปจูดตัวที่เด้อ
น่ะ
จูดตัวที่ไฟไหม้
โอ้ยให้ก็
ตำรวจมาเอาเลยคันไฟใหม่
เออบ่ฮู้อะไรดอกจ้อยกับทีมเมฆให้ก็เสียแต่เสียกับไผก็
บ่เอาไปไว้นานนะ ใน
อืม
ในใน ในหลุม
เออ
บ้าตากแดดมันแตกเลย
อืม มาเยี่ยมร้านบ่แล้วมาเยี่ยมร้านเลย
แว่แว่มา
เออ
แว่มาเยียบ สร้างเพิ่นแน่
อืมอืมอืม
มาเถอะนาจะเอาของต้อนมา ให้สร้างเพิ่น
โดย เออ
เพิ่นจะกินตัวบ้องนี่
กินตัวบ้องของอันนั้นเนาะ
เออผู้เฒ่าผู้เฒ่ามีบ้องนะ
โอ้ของแซ่บเลยเนาะ
โอ้ยหายากเลย
เออ
ไม่หักเดียว
โดย
มาคิดเบิ่งรู้ว่าอยู่เจ็ดสิบเอ็ดเนี่ย
ยังแข็งแรงอยู่เนาะ
เบิ่งเอาเขาทำได้
โดย พอเฒ่าเฮาก็เก้าสิบเก้าสิบสองก็ยังแข็งแรงเดี๋ยวเราขี่ถีบไปไปนา มาบ้านได้สบายแล้วก็
เออนี่
พอเฒ่าเฮาเก้าสิบปลายอยู่
สุขสุขภาพไขมันเนาะ
แมนแต่ว่าคนรุ่นตะกี้ก็สิ แข็งแรงเนาะ
คนรุ่นตะกี้เนี่ยมันบ่ยังเคมีเคมี
แมน แต่ว่าเพิ่น
หากเฮ็ดเวียกบ่ได้บังคับตัวเองนะตะกี้
อืม
เกี่ยวเข่าแล้วปุ๊บแล้วก็เอาเข่าโฮมล้านแล้วก็มัดจ้อมชักไม้ขลาวใส่แล้วก็ ก็เลยไปหากินปลาอยู่น้ำค่ำ
อ่า
เดือนหนึ่งเดือนทองเดือนละพักตะกี้บ่มีหัวปั่นไหนเอาคนผ้า
โดยตีเอาดิตีตีใส่ไม้ฮะตี
เอาไม้คัด
อ่า
เฮ็ดบบ บบ
อืม
ที่กันล้านที่ใหญ่ๆนี่ก็โอ้ บัดที่คนเขากันเล่าก็มีแต่เกี้ยงกับเกี้ยงเลย
เออ
ใส่เกี้ยงแล้วแก่บ่มีรถ
บ่แม่นรถไทยคือเดี๋ยวนี้แหละเนาะเดี๋ยวนี้แหละบ่จักรถรถไทยบ่จักรถวีกอกวีโก้แล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
นี่รถ รถด้ามรถดิ้งเขามาแก่
อืมสิบล้อสิบล้อครบเบิดแหละพี่น้องผู้ใดเฮ็ดลายเฮ็ดนั่นไง
ตอนนี้ตะกี้นั่น มันแบบว่า มันบ่จะมันบ่จะเป็นสินค้า
อืม
เขาเหตุกา เพิ่นว่าโอ้ยคล้ายๆเขานี่คลั่มเพิ่นว่าคันทอยคนรถเขามาหาหาเหล้า
เออ
คลั่มผู้เฒ่าเพิ่นว่าตะกี้
โดย
เดี๋ยวนี้คะแนนมันลาย
อ่า
บ่มีหนลาน ตะกี้ในเหตุล้านได้ก็ก็ใกล้จะเกี่ยวแล้วใกล้จะพอเกี่ยวแล้วก็ไปเด็ดเขา
อืม
เด็ดเจ็ดห่วง
อืม
เด็ดเขาเจ้าล้านเพิ่นว่าเจ้าสิเชียล้านใช่แกก็ไปเชียร์ไว้แล้วเชียร์ชำนี่ก็พ่อแล้ว
โดย
เออบัดมื้อหน้าแล้วก็เชียร์โลดเชียร์ออกแล้วเอาขี้ควายมาท่าเลยบัด
เออ
ท่ามันก็แน่นแล้วก็พ้นบ่ห้ำ
อืม ขี้ซบแตกอันนี้เฮ็ดได้นี่เอาขี้ไก่นวดบ่ทาใส่ฮะ
ย่านล่ม
ฮะบ่ได้ล่มแล้วเพิ่นเลียมันมันหนาว
มึงอย่าเรียกมันเด้อ
<laughs> พังบ่เฒ่าบอกฮะ
บ่ต้องเรียก
บ่เล่นน้ำไหมบ่เล่น
บ่เล่นน้ำเพิ่นเลย
บ่เลียแต่ร่นเลย
เบิ่งหาขี้ซบ
ให้พ่อเฒ่าเบิ่งดู <laughs> เฮ็ดได้เช้าน่ะ ฮะ
มันบ่มีน้ำมัน น้ำมันนวดนั่น
น้ำมันมะกอกครับบ่
เออน้ำมันมะกอก
อืม
ท่า
มีอยู่ซื้อมาให้เพิ่นอยู่
เออ
มันแดง
อืม
ท่าโลดน้ำมันมะกอกมันท่าโลด
อืม
มันแดง
มันถือล้มลายมันแตก
แม่น
น้ำมันมะกอก
แตกบ่พอเพิ่นเลียมันนำก่อนมันสินั่นเออเฮ็ด
เออ เฮ็ดแน่นอนมันบ่ได้
<laughs>
อย่าเลียมัน
เออคือเอาขี้ไก่นวดทาไซเนาะ <laughs>
ใส่นวดท่าใส่ มันก็หอมกุ้มเลยแหละ
มันจะบ่เลีย <laughs> เออ
มันแต่น้ำมันมะกอกหั้นแล้ว
โดย
เช้านี่ก็มาเวเลย
โดย เช้านี้ก็แว่บ่เอ
เวแล้วก็ไป
อ ไปไปขายทุกมื้อบ่
บ่
แล้วแต่เขาสั่ง
เขาโทรมาแล้วก็ไป
เออ
ไพ่มันมีน้ำมัน
เอ้ากระไผก็มีน้ำมันเลยเนาะ
บ่มีน้ำมันมันก็สิลุก
คันบ่มีน้ำมันก็กระไผเบิด
มันก็ลุกบ่ได้เลย
อืม ขนาดรถก็ยังใช้น้ำมัน
เออ
ขนาดเจ้าหันยังกินข้าว
คนยังใส่น้ำมัน
<laughs>
ใส่ทั้งลิ้นใส่ทั้งน้ำมัน
อืม
กินข้าวแล้วบ่กินน้ำอีกอันนั้นแหละน้ำมันคน
อ่า อืม <laughs> อืม เดี๋ยวท่าเอ้ย
มันกินแต่เขาแล้ว
ฮะ
มันกินแต่เขาแล้วกินแต่กินแต่ขนม
กินแต่ข้าวนม
เลย
อืม
กินขนมอย่าอมเด้ออมจะหน่อยแขวเหี่ยนหมด
<laughs> เพื่อจะแขวเหี่ยนแหล้ว
เออ มันธาตุน้ำตาลมันสูง
อืม
ว่ายังไงกินหลาย
อืมพังเอาพ่อเฒ่าบอกหาพัง
นม ธาตุน้ำตาลสูงขึ้นไปแล้วก็เป็นเบาหวานเบ้งขึ้นเบ้งขึ้นก็เป็นตุ่มเปื่อยแล้วบาดตาย
อืม อืม <laughs> เอออีหลีแล้วจะสิไปหัวชักพวกเราอีหลีได้นะ
พอเฒ่านี่บ่มักบ่ถูกกินหวานเลย
อืม
คำมือได้มันสิจะเจ็บหัวหน่อยหนึ่งเอาเครื่องเข้าห้องมาอย่าง
อ่า
คืบหนึ่งโลก
เออ
ยำ ยำกินแต่น้ำมัน ตอนนั้นก็ค่ายทิ่ม
โดย
มันคืบหนึ่งละเช่าโลกเจ็บหัว
เออ
พอประทึกคองคม
เออ อยู่ใช้เฮือนเจ้าฮะ
โอ้ยอยู่บ้านใน
อ๋ออยู่ในพุ่นบ่อืม อืม
ตะกี้คอยก็อยู่นี่แล้วคอยไล่ชาวนา
เจ้าบ่
คอยนี่ชาวลอยป้ายให้
เอ่อเจ้าบ่เป็นคนสร้างหน้านี่นี่
คอยแต่ว่ามันดิ้นบ่เท่า
เอ่อดิน
วันวันแม่เขา แม่เมียคอยตายแล้วเขาเลยส่งส่ง
อืมเดี๋ยวส่งเจ้า
เออส่งแล้วยังแต่ลูกแต่หลานคอยเลยอยู่ในนี่นะ
เออ
เขาส่งเมื่อเขาก็เมื่ออยู่เฮือนพ่อคอย
อืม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 
มันนั่นนั่นนะ
ส่งคือกันเนาะที่ทางนี้ก็ส่งคือกันเนาะผม
ส่งคือกันได้เฮยสาง
เออคะแนนว่าเมียเสียเมียตายนี่ส่งเนาะ
เออเขาว่าส่ง
ว่าเขาเป็นเคยบ่แม่นแหละเนาะผู้เป็นเคย
ส่งตามฮีดดีตามคองเพิ่นว่าเออ
อ่า
คนลางคนนั้นลูกเขาบ่ให้เมื่อแล้วก็แล้ว
อืม
มาในลูกค่อยๆก็เขาก็บ่อยากให้เมื่ออีเพาะอยู่น้ำเฮาเลยอุ้ย เออ คันคอเงินน้ำลูกสาวผัด มันมันสิเครื่องเฮา
อ่า
เฮาเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเด้ขอน้ำลูกสาวเนาะ
อืม โดย
ลูกสาวผัดลูกเคยพอบ่แม่นลูกเฮาบัด
อ่าอ่า
บัดเงินเขาหมดพูดเขาว่า ผัดผัวผัดมักกินเหล้ากินหยังแน่เนาะเมียบอกว่าโอ้ยเจ้าเอาแต่เงินข่อยเนี่ยไปกินเหล้ากินเบียร์
อืม
บัด
เดือดใจเขาเนาะ
บัดหมอลูกเคยว่าเบิดน้ำเจ้าเอาให้พ่อเฒ่าเบิดเฮา
อืม
เฮาบ่คอได้
อ่า
ลูกข่อยเก้าคนพุ่น
อ่า
ข่อยบ่คอ มีแต่เขามาร่วมกันเดือนสี่เดือนห้าเลยข่อยว่า กูเลี้ยงสู้ใหญ่เมื่อเลยหน้ากูก็สาวให้งัวควายกูก็ปะให้สู้กูกลับเมื่อเฮือนลังกูเอาแต่ผ้าเขียนแอวผ้าดวงเดียว
อืม อ่า
เออกับส่งข้าขี้
โดย
เดี๋ยวเนี่ยคันกูยังมีชีวิตอยู่แม่ชูตายแหละ คันชูยังให้กูกินก็เอาไปให้กู
อืม
เข่าคือกันเงินคือกัน
คันอยากให้ละให้ตอนย่างอยู่เนาะ
ของกินคือกัน เออ
คันอยากให้กินหยังกะ
ถ้าอยากให้กินแล้วเอาไปให้พวกกูยังมีชีวิตก็คือบ่ให้กินเอาให้กูขอว่าโอ้ยอีลาเอ้ยอีนางเอ้ยพอบ่มีข้าวมาแรง
อืม
กูบ่ขอสู
แต่
กูขอทางบ้านดีกว่า
อ่า
เอ้าจังได๋จะเว้านั่นน่ะ
คันบ่มีคันบ่มีก็สิขอไทบ้านดีกว่า
เออ
บ่ขอนำลูกนำเต้าคันว่าลูกนั่นก็เออเออ
บ่ ขอแล้วมันมีผลสะท้อนนะอ้าวสมมุติเจ้ามีเมียเนาะ
โดย โดย
บัดนี้ เจ้าเป็นมีเมียไปเป็นลูกคอยหน่อยสมมุติ
แม่นแม่นอ่าอ่า
ให้แน่กว่าอยากกินกาแฟ
อืม
คอน้องเจ้าเจ้าบ่คืนกินพอบ่ได้จกให้
โดย แม่น
มาเมื่อนาว่าโอ้ยกูอยากสูบยา
อืม
คอน้องเจ้าเจ้าก็จกให้
โดย
กูจะกินเอ็มร้อยเจ้าก็จกให้ บาทนั่นเด้อบาทเงินลูกผัวกับเมียมันตกคือกับถ้วยกับบ่วงนั่น
แม่น
มันต้องมีเวลาขอ บ่เวลาใจดีเนี่ยมันบ่บ่บ่มีเรื่องเกิด
โดยผัดผิดเถียงกันมาพุ่นแล้วเนาะ
ถ้าว่า เออบัดพิษเทียง บัดพิษเทียงนี่เจ้าเว้าแล้วเงินก็เปลืองเด้อแท้สมมุติเจ้าเว้าให้เมียนั่นน่ะเนาะ
อืม หมายว่ามาเบิดเนาะมันมีพี่น้องมันเคยมีอ่า
เออ เออ บ้านนี้เมียเจ้าบ่แม่นลูกคอยเนาะมีแต่เจ้าเป็นลูกคอย
แม่น โดย
โยของเจ้าเอาให้ปู่มันก็หมดเลย
อ่า
นี่นี่มันมีผลสะท้อนหาเฮา
แม่นแม่นอยู่
พอบ่เอา
อ่าโอเคโอเคเอา
พอบ่เอาได้ คันว่าลูกเนาะโอ้ยอีพ่อเรากินยังเด้เนาะลูกชื่อชิ้นงัวสมมุติเนาะชิ้นงัวเผา
อืม
ว่าอีพ่อเรากินข้าวก็ยังเขาไปชงให้เขากิน
อืมคันขืดเห็นเนาะคันอยากให้กินกิน
บ่เอา
โต
ตอน
ฮะ
ยังอยู่บ่ลูกสาวหลานสาวยังบ่หลาน
หลานชาว
นี่หาให้ เอฟ ซี เนี่ย
เออ
ผมคือว่าเว้าม่วนแท้ว่าไปตะพังใช่เนาะ
ฮะ
พ่อเฒ่านี่บ่
คือเออคือใจดีแท้ว่าบ่ว่าลูกเคยโว้ย
โอ้ย
เออ
ยังไงผู้นี้เป็นลูกเคย
ให้เป็นลูกเคยได้เนาะเออ
หลานเคยสบายบ่วนปันให้โลด
หลานเคยก็ยังเลยเด้นี่ลูก
ยังมีอยู่บ่หลานสาวลูกสาวน่ะ
นี่นี่มันเข้าไปไทยบ่
ไปไทยเบิด
เอาไปทักบ่ได้แล้วบ่เฒ่ามาจอบ
อืม
มาจอบหลานแท้
อ๋อจอบก็จอบบางครั้งบางคราวแหล้วเนาะ
<laughs>
เจ้าก็สิฮู้ฮู้ดีเนาะอันช่าง
อืม
แต่ว่าเฮานี่เฮาเป็นคนเหตุคนทำแต่เฮาบ่มีสิทธิ์หยังนะ
อืม
บ่มีสิทธิ์เลย
ดินนี่บ่
เออเพราะว่าเขาส่งเฮาเลยดิ
เออ โดยโดย
เจ้าโคตรเขาคอยจื้อเจ้าโคตรเว้านี่บ่ตาช่างพังนำกันก่อน
อืม
เพิ่นว่านับแต่มื้อนี้
อืม
นาทีนี้ชั่วโมงนี่เป็นต้นไปเจ้าบ่ได้เป็นเคยเฮาเฮาบ่ได้เป็นโคตรเจ้า
โดย
เออคอยส่งเมื่อเฮือนลังยังหนองเลย
อ่า
เออ
กล่าวมาเนาะ
พระเจ้า เออเข้าสวนผักหลักสวนแจ้งพอก็บ่ฮับให้เจ้าโคตรเออ
อืม
บ้านนี้เข้าสวนผักหลักสวนแจ้งพอก็บ่บ่ฮับเพิ่นว่าเพราะว่าเจ้าเจ้ามืดชิดอยู่น้ำข่อยแหละ
เออว่าไงก็บ่มีสิทธิ์เลยเนาะ
บ้านนี้ เพิ่นเว้าไปอีกว่าข้าเจ้าจึงได้เมียก็พอเจ้าบ่ได้แต่งปะ
เนาะ อืม
ตัวนี้น่ะมันบ่จะเข้าฮู้บ่ได้ค่อยค่อยจนถามลุงใหญ่ว่าเบิดแล้วบ่ลุงเบิดแล้วก็เบิดแล้วก็ก็เมื่อข่อยอยากเว้าอยู่ข่อยเอาเมียหกคนนี่เจ้าโคตรบ่แต่งอะ
เมียเจ้าหกคนบ่
โอ้ย
ว้าโธ่
ธรรมดาได้
ว้า
เฮ้ยยาว
อืม
ว้ามาถามดอกสายฟ้าโหดีลีเมียหกคนพุ่นน่ะลูกหัดรวมหมดจักคนลูก
ลูกมันมีแต่แต่หกคน
ผมมีแต่หกคนอาศัยกินนี่ว่าเก้า
ได้แต่แม่เขาที่นี่
เก้าบ่เจ้าว่ากินคือหก
เก้า เก้าก็ทั้งทั้งลูกเมีย
เจ้าว่าเก้าคน นั่นแล้วรวมเบิดเลยหำ
เก้าเก้าคน
เมียหกคนลูกจักคน
เออ ลูกเก้าคน
ลูกเก้าคนโอ้ก็สร้าง
ๆเลย
เจ้าจะคนเจ้าฮะ
ไปผู้ที่สองผู้ที่สองนี่แล้ว
เออ
บ่ได้หลายได้ข่อย
ได้เลยหกคนแล้วล่ะเนาะเออตอนนี้หาโสดว่าตอนนี้
บ่ได้โสดเลย
เออ
บ่ได้โสดได้
บ่ได้โสดว่า
เออมีมีนายบังคับอยู่
เออยันว่านี่โสด
บ่
อืมอืมอืม
หากกับเว้าคือจะเว้าเขาว่าขาหน้าบ่ทอขาหลัง
อ่า
คือกันได้ช่าง
คือกันเหรอ
เออเขาว่าเมียผู้นี้แห่งใจดี
เออ
คอยกลับเมื่อนี่หมู่หมู่หักหยอกแล้วโอ้ยตาท่าเราไปลอยหาหน่อยว่ะ
เออ
เออผู้ชาวน้อยๆอายุสิบหก สิบเจ็ดปี
อืม
เมียข่อยหัวใส่ได้
เออบ่ให้ซ้ำ
บ่หาย
ยันสมมุติว่าอยู่น้ำเพิ่นก็ยังได้คือเก่าเนาะว่าวันชัยยังได้แปดยกกับแปดยกคือบ่ทำก้อนนะ
เออ เออ คือเขา
บ่ได้
ไปใช้เพิ่นก็บ่
ก็เนาะ
บ่ปานนั้นได้เฮาบ่
ให้แล้ว
อืม
ปานนั้น
ยันว่า
บ่บ่บ่
ยันว่าชอกติงจึกคึกโลดนะยัน
บ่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 
เออ
สวด
บ่นะ
ชอกทิ้ง
เฮาบ่ปานนั้น
คือช่างนี่แล้วได้ช่างนี่
อืม
แล้วอยู่ใช้ก็คือเก่ามาอยู่พี่กับร้านนอนร้านเจ้านอนแล้วแล้วธรรมดาธรรมดาเลย
สำนอนน้ำเสียว
เออ
ข่อยให้คักและเฒ่ากว่าเจ้าเลยสำนอนน้ำเสียว
อืม
ฮักโอ้
ภาษาอังกฤษก็ภาษาอ่ะสี่สิบปลายบ่
ห้าสิบเลยเด้ห้า
ห้าสิบปลาย
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง
อ๋อ
เจ็ดสามเลยก็ห้าสิบสามห้าสิบสี่ก็มาแล้ว
สาม
เครื่องเนาะแนวนี่สมมุติคือข้าวเย็นเฮาเนี่ยแหละถ้าเฮาบ่อุ่นก็กินบ่ได้
โดย
ເຖິງແມ່ນຄືເພິ່ນວ່າ ເອີ ຄົມกับเหล่าเฒ่าก็มี
โดย
คันโยเดือนหนึ่งก็บ่บ่อุ่นเขาเย็นเทื่อหนึ่งเขาก็หายเลยเนาะ
เออ
<laughs> เขาก็ต้องอุ่น
อ่าอ่า เอาพอได้หัวพี่น้องเนาะ
นี่แม่มัน อืม
อืม
แม่นแน่นั่นไหน
โดยสิเข้าเมื่อเฮือนผู้ว่าบัดนี้
พุ่นละ
เออ
เมื่อพุ่นละ
โดยโดย
แม่เฒ่า แม่เฒ่า เฮ็ดกินถ่า
อืม โอเคโอเคสันเนาะทางวันนี้มาเบิ่งทางบ่สร้างน้องๆมันเฮ็ดเวียกก่อนเด้อ โดยโดย
บอกขึ้นเลย
อ่ะพี่น้องเนาะ เปล่าขึ้นแล้วเอ้ยเขานั่นเนาะ เอ
แต่ในนั้นเลยลูกเม็ดให้มันเล็กเม็ดเม็ดเล็กเด้อ
อ มาบัดนี้เพิ่นเนาะ
มึงก็หิวคู่พูนให้ช่างเพิ่นแหน่หำ
อืม หิวอยู่เพิ่นช่วงเพิ่นนั่นก็เฮ็ดอยู่
เป็นยังค่าแขกค่ายัง
เออเพิ่นค่า ค่านางลิ้นน้ำบ่เฒ่าหั่นแหละ <laughs> อ่ายามนั้นเพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่
เป็นน้อยก็บ่อยากให้ใช้หลาย
อืม
ผู้ใหญ่ก็เฮ็ดเวียกได้ทำนี่ก็ดีใจละคอยกันเถอะ
โดย ให้
เดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
มอบให้ช่างแล้วเนี่ยได้สิดับสิดี
โดย
เออ หลังเถื่อเนาะคำมันมีชี้มือแน่ บ่ช่างไปเฮ็ดบ่ใหม่นะโอ้
บ่ได้ดึงไปนำบ่
บ่ดีเนาะ
อืม
มันมาหิวนี่ให้ผู้มาจับอะไรผู้เจ้าว่าสิพอได้อยู่นะ
อืม ฝากน้ำพอสร้างให้ได้ติ
เออภาพมันพอช่างนั่นแหละ
ใจเขาได้เถอะเอ้ย
อ่า
ใจเขานะเขาเขามักขึ้นกับใจเขาเนี่ยเขามักเลยเขาไปเอง
เออ เออ
ใช้ผ้าบ่เห็นครับ
อืม
เขาไปเองเรียกคน
อืม
ขึ้นกับใจเขา
แม่นแม่นแม่น
คือกับกำเพราอะไรใจใจ
ของแซ่บขึ้นกับผู้กินเนาะ อันนี้ก็คือกันและของหมัก
เพิ่นว่าของแซ่บอยู่กับผู้มักของคักอยู่กับผู้กิน
อืม
แม่น
อ่า
เออ
คือคอยแล้วโอ้เมียก็ยังหนุ่มๆอยู่ก็
เออ
เป็นยังก็มาเฮ็ดเฮ็ดเพื่อว่าความมักนี่แล้ว
บ่ก็ ก็ก็คิดแต่ว่า
เออความมักความหักนี่แหละหักด้านนี้เลยเฮ็ดไป
เมียสร้างนี่ยังหนุ่ม คนมาเห็นมื้อนั้นเพิ่นจับบ้านประตูของเฮือนซอย แต่ว่าโอ้เมียสร้างนี่ยังหนุ่ม
อืม
ว่า
โอ้เราได้เมียเด็กเด้ฮะสามสิบปลายบ่
เออ ยินบ่
สามสิบ
สามสิบ
อ่า
อัน บักคนทักมันว่าว่าได้เมียเด็กเนาะ
อืมกดเช็คร่างกายพ่อ
อืม
เออ
โย
กวดเช็คร่างกายนะว่าเดือนหนึ่งบ่กวดจะเถื่อกันอยู่
เออ
จะหน่อยไอ้ใช้เจ้าไปยักเงินเงินเนี่ยมันหอมแก้มบ่ได้ได้
<laughs> อืม ขึ้นได้
ได้แล้วคันเฮามีเฒ่าเอ้ย
<laughs> อืม
เห็นบ่ช่าง
คันมีเงิน แม่นแม่นแม่น
เงินเนี่ยหอมแก้มบ่ได้
แม่นแล้วคันเฮามีเฮาเฮาบ่มีแล้วเมียมันเฮ็ดหน้าบูดบ่ได้แล้ว
นะ
คันเฮ็ดเงินเลยยิบแน่ละใครแน่เด้
เออแต่เมื่อเราก็เฮ็ดติเต้
อันนี้เพลงเขาก็ยังเว้าเลย
อืม
อัน ผัวว่า อันนี้เที่ยงเที่ยงเที่ยงหน้าบ่แม่นเที่ยงเที่ยงเมียเที่ยงเมียบ่บ่คือเที่ยงหน้าเด้
อ่า อ่า
เมียเลยว่า อืมเจ้าจะขึ้นเสียง
อืม
บ่ให้เที่ยงกับเมีย
อืม
เจ้าเจ้าเจ้า
โดยโดยติ
น่ะ
เออเจ้าเจ้า และ ท่านบ่ให้เที่ยงเมียนะ และอันขึ้นท่านบ่ให้ขึ้น ว่าขึ้นขึ้นแนวใหม่ได้บ่
อ่า
เมียว่าได้ยังอีก
โย
ขึ้นยังอีก
เออ
โอ้ยอย่าขึ้นเอื้อนนี่แหละเมียเอ้ยขึ้นไปเอาเงินให้เมียน่ะ
อืม
อ้าวขึ้นก็ขึ้นว่ะ
เออไว้บ่โทษติ
มันก็มีเพลงอยู่เด้
อืม
ขึ้นก็ขึ้นได้ว่ะโยขึ้นไปแล้วมันบ่ได้นับแต่เงินเลยเนาะ
เออ
นับไปนับมาเรียวมึงแก้มเมียยังแดงอยู่ก็อยู่ หอมหอมลองมือจังบ่
เออโอ
หอมแล้วมันก็ไฟผ้าช็อตไปก็โย
้ เป็นเว้าสาวแล้วเนาะ
มีไผอยู่ในห้องนอนสองคน ล็อกประตูเลยก็ ไล่เวียกเลยเนาะ
อืม เออพอได้หัวย้อน
หากไม่อายุยืนแล้วครับผู้เฒ่านั่นนี่เพิ่นเว้ากับม่วนโลดแล้ว
อืม โดย
ท่านก็บ่เว้าแล้วผู้เฒ่า
แม่น
สาวก็หา
พื้นผู้ร้ายผู้เฒ่านี่เนาะ
เอา
ประสบการณ์หลายเด้พี่น้องเอ้ย
ของเฮาประสบการณ์หลายเด้
แม่น
เอาเรื่องเป็นสิ เรื่องเรื่องเป็นสร้างเป็นสิ่งที่เฮาบ่เป็น
โดย
แต่ว่าความเว้าเฮาเว้าได้
โดย
เออ เพราะเฮาบ่ได้เฮียนตัวนั้นเด้ คอยนี่บ่ได้เป็นสร้างได้ก่อน
แน่
ไปเห็นหมู่เฮ็ดเพียง เบิ่งซื่อๆหลังซอยจังเทื่อก็จับซอยเล็กน้อย
อ่า โดย
อ้าวเฮาบ่เป็นเด้
อืมถนัดไผถนัดมันเนาะจากผลถนัดทางค้าขายบ่
ก็บ่เก่งในตัวนี้ก็ไปตามภาษาผู้เฒ่า
เอ
อืม
อนี่ก็บ่เก่งปานใดไปประชาผู้เฒ่าคือกัน
เออ แต่ว่าเขาไปนั่น แบบไปลิ้นน้ำมูน้ำขู่ได้อันนี้
อืม
คันว่านี่คอยไปบ้านได้นะมีเสี่ยวบ้านนั่นอยู่นะ
เออ
เออ อยู่ตรงกึ้มเด้หมอต้มเหล้าน่ะเสี่ยวคอยแล้ว
อืม โอ้
โอ้
อยากได้เหล้า อยากได้จักดิคลิก คอยสร้างโลก
อืม
เสี่ยวมึงเห็นในกูหกสิบห้า โอ้ยมันว่า
ชื่อได้บ้านเจ้าบ้านกึม
มันกึ้มน่ะบักทิดปุ่น
โอ้
มันเป็นทิดเป็นจานและคอยนี่บ่เป็นทิด
อืม
เสี่ยงก็บ่ได้เป็นซ้ำว่า ทิดปุ่น เจ้าอยากได้เหล้านี่ก็ คอยโทษมันมาส่งให้ลุง
อ่า
เอาได้เด็ดได้เสี่ยว คอยบอกนั่นน่ะลูก อัน พันนั้นน่ะสี่สิบลูกกูบ่เอานะก็หกสิบลูกกูเอาก็บ่ได้หกสิบห้าเออมันดอกกูเจ็บ
อืม
มื้อนั้นเนี่ยก็ออกมา มันจะออกมาจอบเพื่อนมันอยู่นี่ดิ
โดย
บนห้องข่างห้องงานน้ำตาล มันว่าเชี่ยว มึงได้แล้วเหล้ากิน
<laughs>
โอ้ยังแล้วเองว่ะ มึงจะมาให้เอามาให้กูบ่
เอ้ามันถือพอเฒ่าเฮาดึงมายังฮะ
มึงจะมาให้กูบ่เออมันว่ามึงจะเอาแก้
นี่ก็ลิ้นอย่างเดียวนี่เนาะเออฮะดึงมายัง หึ ดึงเลย ฮะ
ดึง
แต่มันข้างต้นไม้อีก
โอ้แก้วข้าวหัวเชื่อนั่น ก็ชื่อว่ามันเจ็ดสิบ
อ้าวพี่น้องเนาะทำบ่สร้างเพิ่นก็
มันได้บ่ทอเราเมืองนอกเราเมืองนอกน่ะเชนนี่
กำลังก่อพี่น้องเนาะห้องนี้เนาะ ก่อขึ้นให้มันคุ้งแล้วก็เทคานพี่น้องเอ้ย
เชนนี่ก็ชื่อได้ครับ เพราะว่าพ่อจะใช้ของมัน เราอันนี้นะโอ้ยเขาบ่ใช้มาเชียงมัน
เนี่ย
มันบ่ได้ผล
โอ้ลมเลยเนาะ
แม่น
หนาวอยู่ว่าเจ้าฮะพ่อเฒ่า
เขาเอาธรรมดาเลย
ธรรมดาบ่โอ้ เอาขึ้นหนาวแท้เฮานี่
เอาเลย ยังหนุ่มยังน้อยธรรมดา
ลืมว่าอันอาบน้ำบ่เนาะบ่าวมันใช่
เออบ่บ่ได้อาบได้หมู่เช้านี่ตื่นแต่เช้าบ่ได้อาบอาบแต่คืน
จักเสียงกองเพลนกองแรงทางใดทุ่มทุ่มอยู่บ่เช้าเนาะ
อืม
บ่ว่าวิทย์วันชินเนี่ยยังเอาอยู่บ่ยังสิมีวันชินอยู่บ่
อืม เอาบ่แม่นสิน้อยบ่มื้อนี้
เดี๋ยวว่า เพราะว่าทางเมื่อวานนี่ค่อยว่าชิ้นแปดมื้อนี้บ่ว่าตีกองอีก
สิน้อยแล้วว่ามื้อนี้เห็นเพิ่นขายคันบักเบงได้
บ่ชิ้นน้อยก็สิบแปดแล้ว
อ่า ยันแม่น
ชิ้นน้อยเลยแปดแล้ว
โดยบ่เห็นเพิ่นขายคันบักเบนครับขี่รถไกลขึ้นมา เห็นอยู่
ไอ้บี้คือยังบ่มาวะ
อืม
อืมเหี้ย
ว่านี่แหละเนาะ ตัวนี้ก็ก่อขึ้นในคุ้งเนาะตัวนี้นี่มัดเล็กเทข้านตัวนี้เนาะ
แม่นแม่น
สองข้างนี่พี่น้องเอ้ย
เอาสวัสดีเลย สวัสดีมาเจ้าได้จากนั้นเลย
อ่าจ้ะ
ออกหน่อย
น้องๆเพิ่นก็กำลัง
โอเค
อ่าขุดเล็กพี่น้องเนาะ อืมขุดเล็กไว้
เจ้าองค์ใด
ขุดเล็กมามัดเล็กไว้เนาะ
เรียกมัด ที่รอบบ่ายก็เทคานไว้ ก่อต่อเลยพุทธใส่หนวดบ่
อืม
แน่นแล้วโอ้พระบ่ได้นะ
เนี่ยอ่า
นี่มือไม่มีเอง
ชมเชย สวยกัน
โอ้ดำเลยมือ
เดี๋ยว
โอ้
แล้วไปล่างเอา
ลูกให้แล้วนักเรียนงานสิเพิ่นแล้ว
ใช่ยัง
นี่ได้เพิ่นแล้วบ่
ยัง
ตัวนี้ก็ใส่ใส่ประตูของเวียดช่องของเนาะ
เนี่ย ของนอน
อืม
ต่อเลยเนี่ย ต่อ
นะ รอขึ้นเรื่อยๆเนาะ เอา มีแต่ว่าอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเนาะกระทางพอ พอเฒ่าน้องสายผ้าพุทธวีเพิ่นมาลิ้นน้ำมาเยี่ยมยามลูกหลานเพิ่นเนาะเนาะ ทำภาษาก็ก็ขึ้นเรียกเพิ่นนั่นแหละเนาะน้องๆก็เฮ็ดซอยกันพี่น้องเอ้ย เอามีแต่ว่าเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งตามขั้นตอนเนาะพี่น้องเนาะอ่า สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลำลาไปก่อนเด้ออยู่ดีมีแฮงบุสุขสุคนพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยนำหลายๆขอบคุณขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้น้องพัดไซเนาะ โดยโดย อยู่ดีมีแฮงนะพี่น้องเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี